สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับการปรับแต่งสัญลักษณ์นะครับที่อยู่ด้านบนของมือถือ oppo นะครับรุ่นล่าสุดนะครับที่เป็นระบบ Color OS 12 นะครับ โดยเฉพาะแบตเตอรี่นะครับเราสามารถเลือกรูปแบบได้หลากหลายเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับผม ไปที่ตั้งค่านะครับ กดเลย ต่อมานะครับ ให้เลื่อนหาคำว่าการแจ้งเตือนและแถบสถานะนะครับผม จะมาหน้านี้นะครับ ท่านผู้ชมสังเกตไหมครับว่าเครื่องมือต่างๆมากมายที่อยู่ข้างๆตรงที่แสดงเวลานะครับเห็นเครื่องมืออะไรเต็มไปหมดเลยไหมครับผม เราสามารถปิดได้นะครับถ้าเราคิดว่ามันรกหูรกตานะครับเราสามารถกดปิดมันได้นะครับผม มาดูวิธีกันเลยนะครับ เมื่อมาหน้านี้นะครับผมให้เรากดไปที่คำว่า แถบสถานะนะครับผม จะเป็นการตั้งค่าแถบสถานะด้านบนนะครับทั้งหมดเลยนะครับผม ซึ่งเราสามารถปรับแต่งเลือกปิดเปิดเลือกรูปแบบได้นะครับ เดี๋ยวมาดูทีละหัวข้อกันเลยนะครับผมอันแรกนะครับจะเป็น ไอคอนนะครับการแจ้งเตือนข้อมูลนะครับผม กดเข้าไปเลยนะครับ ต่อมามันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับหัวข้อแรกนะครับ จะเป็นการแสดงไอคอนนะครับก็คือแถบสถานะนะครับจะขึ้นเป็นรูปข้อความหรือว่ารูปแชทต่างๆนะครับสังเกตไหมครับข้างบน เมื่อเรากดคำว่าแสดงหมายเลขนะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตไหมครับหัวข้อแรกเป็นไอคอนนะครับหัวข้อที่2เป็น หมายเลขนะครับ หมายเลขในที่นี้ก็คือ ไอคอนนะครับเห็นไหมครับไอคอนข้างบนนะมี3ใช่ไหมครับ ก็คือสิ่งที่ผมกำลังเปิดอยู่นะครับมี3แบบนะครับก็คือตอนนี้ผมเปิดการบันทึกหน้าจอแล้วก็โหมดห้ามรบกวนนะครับแล้วก็กดตั้งค่านะครับมันก็จะมีไอคอนขึ้นมาแบบนี้นะครับเมื่อผมกดคำว่าแสดงหมายเลขนะครับ มันก็จะเป็นเลข3แบบนี้นะครับ ถ้ากดหัวข้อไม่ต้องแสดงนะครับก็จะไม่ปรากฏอะไรเลยนะครับสังเกตไหมครับ ต่อไปเป็นหัวข้อรูปแบบแบตเตอรี่นะครับผมจิ้มเลย จะมาหน้านี้นะครับหัวข้อแรกนะครับจะเป็นรูปแบบแบตเตอรี่แนวนอนนะครับที่ระบบตั้งมาให้เราตั้งแต่โรงงานนะครับ เราสามารถเลือกเปลี่ยนได้เลยนะครับผม ลองกดแนวตั้งดูนะครับ แนวตั้งนะครับเป็นแบบนี้นะครับ แบบหมุนวนนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ หรือเราจะไม่ต้องแสดงก็ได้นะครับผมแล้วแต่ความถนัดความชอบของแต่ละบุคคลเลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นหัวข้อเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ จิ้มเข้าไปเลย หัวข้อนี้นะครับจะเป็นหัวข้อ การแสดงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับผมเลือกไม่ต้องแสดงนะครับมันก็จะไม่ขึ้นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับว่าแบตเตอรี่ตอนนี้เหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมเราสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ได้นะครับว่าเราจะให้มันแสดงด้านนอกหรือด้านในนะครับ ผมจะสาธิตให้ดูนะครับเมื่อกดไอคอนแบตเตอรี่ด้านนอกนะครับ เปอร์เซ็นต์ก็จะมาอยู่ด้านขวามือของแบตเตอรี่นะครับ เมื่อเรากดไอคอนแบตเตอรี่ด้านในนะครับ เปอร์เซ็นต์นะครับก็จะมาอยู่ในก้อนแบตเตอรี่นะครับผม ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ หรือเราจะเลือกปิดเครื่องมือต่างๆไอคอนต่างๆได้นะครับเช่นผมเปิดบลูทูธนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดบลูทูธให้ดูนะครับเปิดแล้วนะครับ สังเกตหัวข้อด้านขวามือบนนะครับผม ผมจะกดคำว่าบลูทูธนะครับตรงสีเขียวๆนี้นะครับ กดเลย ไอคอนบลูทูธหายนะครับแต่ว่าบลูทูธผมยังเปิดอยู่ปกตินะครับแค่ไม่แสดงเฉยๆนะครับ สามารถเลือกปิดได้เลยนะครับ ปิดได้เลย ปิดแถบการโชว์นะครับผมถ้าคิดว่ารกหูรกตานะครับเราสามารถปิดได้เลยนะครับผม ปิดได้เลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการตั้งค่าแสดงสัญลักษณ์นะครับ ที่อยู่ด้านบนของมือถือนะครับ ที่อยู่ด้านบนของมือถือ oppo นะครับที่เป็นรุ่นใหม่เวอร์ชัน Color OS 12 นะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์ต่อคุณผู้ใช้งานมือถือทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ